โอเคครับผมคุณผู้ชม มาครับผมอัปเดตที่ 9 นะฮะ จะเริ่มภายในอีก 30 วินาทีเท่านั้น ตอนนี้ผมก็มายืนรอ standby ที่ map ล่าสุดแล้วนะฮะ มาดูกันครับว่าใน patch อัปเดตที่ 9 นะครับ จะมีอะไรใหม่บ้างนะฮะ มานับถอยหลังไปพร้อมกันนะคุณผู้ชม 5 4 3 2 1 0 โอเค Upgrading now ไปครับ เราจะไปทำการรีเกมกันนะฮะ ตอนนี้มีคนออนไลน์อยู่ทั้งหมด โว้ 35,000 คน ทุกคนกำลังร่วมลุ้นกับการอัปเดตที่ 9 นะฮะ มาครับเข้าเกมกันดีกว่า ตื่นเต้นมากๆ หวังว่าอัปเดตนี้จะมีอะไรน่าสนใจนะครับ เพราะว่าอัปเดตที่ 8 นี่ค่อนข้างเงียบเหงามากเลยนะฮะ โอเคครับผมมาฮะคุณผู้ชม อัปเดตที่ 9 นะครับ GoldenKingdom นะครับ อ่ะดูซิมีอะไรใหม่บ้างนะฮะ มีเป็น World ใหม่มานะครับ GoldenKingdom นะฮะ แล้วก็มีอะไรเนี่ย New Impossible Tower โอ้ เป็นหอคอยใหม่นะครับ คุณจะสามารถปีนได้ไหม แล้วก็คุณจะทำชั้นสูงๆได้ที่เท่าไหร่ นี่มันท้าทายผมมากๆ Impossible Tower อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะ ไปดูแบบใหม่กันก่อนดีกว่าครับผม ลุยกันเลย ดูซิว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ในการไป patch ถัดไป 1.9 QD ทุกคนปรบมือ ในอัปเดตที่ 9 ผมก็มีเงินพออยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชม ว้าว ทำผลงานได้ดีมากๆ ขยันฟาร์มมาเพื่องานนี้เลย มาครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของอัปเดต patch ที่ 9 นะครับ เป็นเมืองคล้ายๆกับทะเลทรายนะครับ เขาเรียกว่าเป็น GoldenKingdom นะฮะ ดูยังไงก็ทะเลทรายชัดๆ เป็น Golden ตรงไหนครับ โอ้โห ภาพสวยมากๆ ผมนี่ประทับใจกับเกมนี้เหลือเกิน รู้สึกว่าช่วงหลังๆมานะครับ แบบมันสวยขึ้นนะฮะ อ่ะ ไปดูหน้าตาบอสกันดีกว่า โอ้โห <laughs> หน้าตาบอสเท่มาก รู้สึกเหมือนกับไคโดเลย แต่ไม่ใช่ใช่ไหม นี่มันมาจากเรื่องอะไรคุณผู้ชม ถ้ารู้นะครับ ฝากคอมเมนต์บอกนิดนึงนะฮะ โอ้เรื่องนี้น่าจะเป็นการ์ตูนใหม่นะดู เพราะว่าพี่ไม่เคยดูเรื่องนี้เลย ไม่คุ้นเลยจริงนะครับ Shadow Killer เดี๋ยวเราแวะไปดู Impossible Tower กันก่อนนะครับ อันนี้น่าจะอยู่ที่ดันเจียนหรือเปล่า อือฮึไหนวะไปสิ โอ้ มีประตูใหม่เข้ามาฮะ อีก 8 นาทีนะครับ เป็นไปไม่ได้ <laughs> แค่ชื่อประตูก็ไม่อยากจะเข้าแล้ว น่าจะเป็นประตูที่เป็นระดับที่เก่งขึ้นนะครับ จากเดิมที่เป็นระดับแดงเก่งสุดก็จะกลายเป็นระดับสีม่วงนะครับ นี่คืออะไร อ่าฮะ อันนี้เป็นเหรียญรางวัลที่ได้จากการผ่านด่านนะครับ 15 เหรียญได้เป็นเปิดสุ่มเพิ่มขึ้น โอ้โห นี่อะไรเนี่ย R Sale Token โอ้ น่าสนใจ เดี๋ยวค่อยมาเปิดกันนะฮะ ใช้ 75 เลย Artifact อ่าฮะ Artifact ใหม่ก็มานะครับ พร้อมกระดานใหม่เลย โอ้โหมีโอกาสได้ 3 ดาวด้วย เจ๋งว่ะ เจ๋งเจ๋งมาก โอเคครับ เดี๋ยวค่อยมาลงกันนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับคุณผู้ชม เป็น Aura Upgrading นะครับ ก็คือเราจะสามารถอัปเกรดออร่าได้แล้วนะครับ ออร่าคือตรงนี้นะฮะ เดินมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ มันจะมีเขียนว่าออร่านะ ทีนี้ออร่าสามารถอัปเกรดได้นะครับ โดยการใช้เพชรแดงนะฮะ 60 ตอนนี้พี่มี1,000 ก้อนคือเหลือเยอะมาก ในที่สุดก็รู้แล้วว่าต้องใช้กับอะไร ไหนลองอัปเกรดสิ25 5 20 ปึ๊บ อ๋อฮะ กลายเป็น 26 5.3 แล้วก็ 20 เหมือนเดิม อีกรอบได้ไหม อีกรอบหนึ่งนะ อึ๊บ <laughs> ขึ้นน้อยมาก คุ้มไหมเนี่ย หมดไปจะ200แล้ว อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ใครเพชรแดงเหลือนะฮะ ก็สามารถมาใช้ได้นะครับ แล้วก็มีเป็น achievement ใหม่นะครับ ก็คืออันนี้เนาะ achievement ใหม่ก็คือ นี่ครับ เป็นระดับ DY นะฮะ รางวัลเป็นเปิดไข่เพิ่มขึ้น 1 ฟองนะฮะ ต่อไปเป็นฮีโร่ใหม่นะครับ 10 ตัว ก็ฮีโร่ใหม่ของ map นี้เนาะ map Golden Kingdom นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม Max Level นะครับ จากเดิม 170 นะฮะ กลายเป็น 180 แล้ว โอ้ กลายเป็น 180 แล้วนะฮะ ต่อไปเป็นอัปเกรดสัตว์ขี่ใหม่นะครับ ไหนดูซิ อยู่ล่างงู <laughs> แสดงว่างูยังเป็นสิ่งที่เร็วที่สุดอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเราเข้ามาเก็บกันนะฮะ แล้วก็มีแก้บั๊กนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการเก็บ quest กันดีกว่านะทุกคน ไปครับ มาดูซิว่าสัตว์ขี่ใหม่จะเป็นอะไร ไปละส่ง quest กันดีกว่า ส่ง quest ครับ สวัสดี Royal Girl อุ๊ย กดไม่ได้ เนี่ยผมเกลียดงูตรงนี้แหละ มันกดไม่ค่อยได้ ส่ง quest ครับ อ่าฮะ ดูหน้าตา ไม่คุ้นเลยนะครับ Royal Girl เอ๊ะใครรู้นะฮะว่ามาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ อุ้ย dungeon มันจะเปิด Dungeon Impossible เปิดเลยฮะ มาครับผมไปเลยดีกว่านะครับ ดูซิว่ามันจะยากแค่ไหนนะฮะ โอ้โห ทุกคนเหล่าจอมยุทธทั้งหลายมารวมตัวที่นี่ โอ้โห มีแต่คนเก่งๆ แต่ดูแต่ละคนนี่คุณผู้ชม โอ้ มีแบบเป็น secret โอ้โหตัวนี้ secret โอ้โหเดี๋ยว อันนี้คือสัตว์ขี่ใหม่เหรอ นายทำไมได้นายได้ไวจังอะไวมากๆครับอ่ะฮะ เป็นบันไดวนนะฮะ โอ้โห ดูตัวละครหนึ่งคุณผู้ชม เต็มเลย เป็นหนอนเลยฮะโอ้ยเลือดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย382ที เยอะมาก เดี๋ยว ถึงกับกระตุกมั่วได้ใช้มากคุณผู้ชม ถึกมากเลยนะ นี่คือช่วยกันตีหลายคนมากนะ แต่เหมือนจะไม่ค่อยเข้าเลย ตัวเราเองก็ไม่ใช่ว่าพลังน้อยๆนะฮะ แล้วเพื่อนเราแต่ละคนก็คือ secret หมดเลย ไม่อยากจะเชื่อ นี่คือชั้นแรกเหรอเนี่ย Impossible Tower สมชื่อจริงๆเลย สุดยอดลองดูครับ มีเวลาจำกัดอยู่แค่ 4 นาทีนะฮะ ไปฮะบันไดต่อไปมาแล้วครับ ขึ้นมา ตีคนแรกก็คือชั้นเมื่อกี้ใช้เวลาไป 3 นาที <laughs> ผ่านชั้นที่ 1 ใช้เวลา 3 นาที ใครจะไปเล่นกับมึงเนี่ย เรียบร้อยนะฮะ ไม่ได้เลย มีคนได้แค่คนเดียวครับ ที่เป็นเหรียญม่วง ดูคนตีดิ โอ้โห เยอะเหมือนกัน อ่ะ ไปเก็บ quest กันต่อนะคุณผู้ชม มาคุณผู้ชม ระหว่างรอนะครับ ตามธรรมเนียมเหมือนเดิมนะฮะ เปิดไข่ฟรีกันนะครับ มา 3 2 1 Secret ตึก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 ปิ้งระดับ rare ไม่รีวิวแล้วกันนะ ระดับ rare เอง ช่างมัน โอเคมาฮะคุณผู้ชม ผมเก็บ quest เรียบร้อยแล้วครับ ไปส่ง quest กันดีกว่านะฮะ อยากจะรู้แล้วว่าสัตว์ขี่คืออะไร ตื่นเต้นมากๆ ด่านนี้เดาไม่ถูกเลยจริงๆ ดูจากรูปแล้ว เหมือนจะเป็นเรือสักอย่างหนึ่งนะครับ อ่ะ มาลองดูกันดีกว่านะฮะ กดส่ง โอ้ย ผมเบื่องูมาก กดไม่ค่อยจะติดเลย เรียบร้อยได้เป็น Heaven Tron อ่ะ มาลองใช้ดูนะครับ ติดตั้ง โอ้ ความเร็ว <laughs> คือตอนแรกอะงูมันความเร็ว 45.5 ไว้คุณผู้ชม และพอสัตว์ขี่ใหม่มานะครับ มันก็อัปเดตงูให้มันเร็วขึ้น เหมือนผู้พัฒนาเกมจะชอบงูเป็นพิเศษนะฮะ อ่ะ ก็ว่ากันไปนะครับ งูดีสุดเหมือนเดิม อ่ะ ลองใส่กันดูนะฮะ เตรียมตัวคุณผู้ชม 3 2 1 ปึ้ง เหมือนยานอวกาศเลยฮะ เท่ไหมเนี่ย อ่ะเท่ก็ได้ <laughs> ถือว่าเท่ ละกันนะ อ่ะประมาณนี้ คล้ายๆกับเรือผสมยานบิน แต่ก็ไม่ใช่ยานอวกาศ แต่ก็ไม่ใช่เรือ เป็นเหมือนเอ้ยเดี๋ยวก่อน ผมนึกออกแล้วเหมือนอะไร เหมือนเลโก้อะเป็นปุ่มๆเหมือนเลโก้เลย โอ้ my god ใครมันดีไซน์เรือเนี่ย แต่ดูทรงแล้วน่าต้องใช้งูต่อไปนะฮะ เพราะว่างูเร็วกว่านะครับ ดูสิ 46 อ่ะ งูก็งู ประมาณนี้ แล้วก็มีอย่างหนึ่งครับ นี่ฮะ พี่ไปทำการสุ่มมาเรียบร้อยแล้วครับ ได้ตัวเป็น mythical นะฮะ มาดูหน้าตากันดีกว่านะครับ หน้าตาเป็นยังไง กดติดตั้ง แล้วก็ตัวแบบ Legendary อ่ะฮะ นี่ก็เป็นหน้าตาของ Mythical นะฮะ เฮ้ย หน้าตาคล้ายๆกับเฟดเลย ผิดเรื่องหรือเปล่า หรือว่านี่คือการ์ตูนเรื่องเฟรด ไม่น่าใช่ อันนี้เป็นตัวระดับตำนานนะครับ ไปดู skill กันดีกว่า เอาออกก่อน อ่ะฮะ skill เป็นยังไง skill สวยไหม ตีธรรมดา เป็นการฟันนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ตายเป็น เอ้า ไม่มีเอฟเฟกต์เหรอ เอ้า ผมก็ว่าผมตั้งค่าเอฟเฟกต์ไว้นะ <laughs> มีเอฟเฟกต์ <laughs> ทำไมตัว Mythical หลังๆมามันไม่ค่อยเจ๋งเลย อ่ะ ลองดูระดับ Legendary ครับ ป่ะ อ่ะ ตีธรรมดาเหมือนกันนะครับ เป็นการฟัน ถ้าไม่ตายเป็นไร โอ้โห ยิงเป็นลูกศรสีแดงนะครับ เท่กว่า Mythical เยอะเลย หรือว่าผมต้องทำระดับ Mythical ให้กลายเป็นระดับ Shiny ก่อนหรือเปล่า ถึงจะมี skill อ่ะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ค่อยว่ากันละกันเนาะ โอเคครับคุณผู้ชม นี่นะฮะ นี่ก็เป็นหน้าตาของ Battle นะครับ ของด่านล่าสุดนะ นี่ก็จะเป็นบอสตัวเดียวกับบอสใหญ่ของด่านเลยนะครับ นี่ข้อดีของการเข้าอัปเดตแรกๆเลยนะครับ ก็คือว่า มันจะมีคนช่วยตีเยอะมาก นี่เห็นไหม เราก็จะได้รางวัลฟรีนะครับ ดีมากๆ ได้material ฟรีเลยนะฮะ อย่างน้อยๆก็ต้องได้สัก10ก้อนแหละนะ ก็เลยแนะนำนะครับว่าถ้า patch อัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะ ก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับ เข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของอัปเดตที่ 9 นะครับ กับ GoldenKingdom นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอัปเดตกลางๆ ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยไปละกันนะครับผม โอเคสำหรับใครนะครับที่ชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปด้วย ถ้าไม่มีคนไลค์ถ้าไม่มีคน Subscribe พี่ก็จะไม่ค่อยมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ โอเค จากลากันด้วยสัตว์ขี่ตัวใหม่เลย เป็นตัวโลโก้ เป็นตัว เลโก้นะครับ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ